เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า feeling จะต่างจากเดิมตอนเอามาแค่ไหนนะคะ ต่างไหมฮะต่างไหม
ต่างต่าง
ต่างแล้วนะ นุ่มเนาะ
นุ่มครับเพราะผมจะใช้รถวันหนึ่งอ่ะ200 โลละขั้นต่ำ
คันนี้ใช่ไหม
ใช่คันนี้
นี่
แหม
มีจุกไหม
ไม่ครับ
ไม่จุกเลยลงมาแล้วนุ่มเนาะ
ลงใช่ ลงมาแล้วนุ่มได้
เหมือน ความรู้สึกคล้ายๆมีถุงลม
อ่า เก็บรอยต่อได้ดี
เก็บรอยต่อได้ดีนะคะ
ครับ นี่อยู่บนถนนคอนกรีตนะ
ค่ะอยู่บนคอนกรีตแต่เราไม่รู้สึกเลยนะ
ใช่ครับ
ไม่รู้สึกเลย แล้วเราหักโยกแบบระยะกระชั้นเนี่ยได้ไหม แน่นไหม
อืม
เอ้ยได้ชิ
ได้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 
ลเลย ไม่เหวี่ยงเลยท้ายไม่มีเหวี่ยง
ใช่ใช่ถ้าเกิดหักถ้าเกิดอารมณ์เดิมถ้าหักอย่างนี้นะไอ้คนนั่งหลังเนี่ยจะไปอยู่ติดประตูละ
อ๋อตอนก่อนมาทำใช่ไหมอ๋อมันจะเหวี่ยงไปเลย
ใช่ มันเหวี่ยงเลย
อันนี้คือชิล
นี่คือเสียง